จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ ว่างป่ะจ้ะ
ว่างอยู่
ว่างอยู่เนาะเอากระสันเฮาว่าตามตัวเลขต่อ
นึกจ่อละที
จอแล้วตัว
โอ้ก็มัวแต่ยากนำเลขเล่าก็เลยบ่ปล่อยให้ด้วยเวลาโดด
อืมสู่ต่อตามต่อ
จัก เลขชนกัน เลข
จ้ะ
ฝัน เลขฝันกับเลขคำนวณกับทะเบียนรถกับไอ้เลขที่บ้าน
อืม
ชนกัน ตัวเดียวกัน
ค่ะ ฝันดีติจ้ะ
ก็ดีเติบอยู่ฝันว่า ฝันว่านายกมาหา <laughs> ฝันว่า เจ้าชายที่บังกร
อืม จ้า โอ้ ฝันดี
เห็นเจ้าชายที่บังกรเห็นนายกประสันมา
อืม จ้าฝันดี
เนี่ยละ ถือว่าดีอยู่ฝันก็ได้
จ้า แม่นอยู่ฝันดี ฝันดี ค่ะ
วัดอายุของนายกก็เป็นตรงกับเลขคำนวณเท่าอีกวันนี้ตรงกับเลขที่บ้านอีกวัน
อืม จ้า โอเค
แล้วก็
ค่ะ
เออ เออแล้วก็ฝันเห็นเจ้าเจ้าชายที่บังกร
จ้า
ดูฟังนะ
อืมฝันดี
ครับ
ฝันดี มีโชคมีหมันจ้าจ้าเอากะสันเฮาไปตามต่อตัวเลขเนาะ
ไปตามต่อขอเปิดตำราสักหน่อย
ค่ะ
งวดวันที่สิบหกเนาะ
จ้า
งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เลขข้างบนจะมี เลขบนมีแปดสามหก
แปดสามหก
ครับ แล้วก็ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ครับ เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
เลข พันเบิ้ลพันเบิ้ลที่มาเนี่ยก็ก็ที่สามสามกับเจ็ดเจ็ด
สามสามกับ
แล้วก็แปด
เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดจ้า
ครับคันคันชิเบิ้ลนะ
จ้า
ครับอันนี้คือเลขบน แล้วก็วิ่งแปด
วิ่งบนนี่ฟันไปที่แปดจ้า
ครับข้าง ข้างล่างก็มี วิ่งเก้าข้างล่างวิ่งเก้า
ข้างล่างวิ่งเก้าจ้า
ครับ สี่เก้า
สี่เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับแล้วก็แถมอีกตัวหนึ่ง สามหก
สามหกจ้า
ครับ
สี่คู่เนาะ
สี่คู่
จ้า อันเลข
เลข
จ้าเลข
ข้างล่าง
ค่ะ
เน้นข้างล่างเน้นสี่เก้า
ข้างล่างเน้นสี่เก้า
ครับ และข้างบนก็ ข้างบนนี่ก็เน้น แปดสามหกหรือเอาอย่างสี่ซะเอาหกสามแปดจะดีกว่าเพราะว่าเลขมัน เลขสามหกนี่มันก็ออกอาจจะออกยากอยู่แต่สามแปดคิดว่ามันจะง่ายกว่า
จ้ะหกสามแปดจ้ะ
ครับกลับเรา
จ้ะคือเน้นหางเดียวนี่ล่ะตัดหน้าตัดหลังเน้นเอา
ครับตัวตัวรองก็ตัวรองกันไอ้ศูนย์แปดสอง
จ้ะ
ครับตัวกันไว้เก้าหนึ่งแปด
จ้า
กันไว้
ค่ะแต่ว่าผู้ใดคันมักเบิ้ลก็นี่ล่ะเจ็ดเจ็ด
ครับ
สามสามแปดแปดเนาะ
ครับ
จ้ะ
อันหางแรกก็ตัดออกน้ำแน่
จ้าตัดเด่นเอาเด้อหกสามแปดเนาะ
ครับก็เน้นเน้นก็คือหางแรกนะนะอันเน้นก็ได้เน้นสามแปดแปดสาม
ค่ะจ้ะ แล้วเลขฝันนี่ตีเป็นตัวใดจ้ะคือจังใดความฝันนี่
ฝันเห็นนายกก็เอาอายุนายกก็สามแปด
สามแปดจ้ะ ความฝันเนาะจ้ะ
ครับ เจ้าที่บังกรก็ฝันก็ตีเป็นเลขที่เก้าก็ได้
อืม สามแปด
ที่เก้าศูนย์เก้านี่แหละไอ้เลขล่าง
จ้ะสามแปดกับสี่เก้านี่ล่ะเลขฝันเนาะ
ครับ เลขฝัน
ค่ะ จ้ะ กะลองพิจารณาเบิ่งเพราะมันชนกับหวยสูตรเนาะ
ครับมันชนกันอยู่
จ้ะ
ก็ มันลองซื้อเบิ่งกัน อาจจะมีโชคมีลาภบ่มีแต่บ่เป็นหยังไงขึ้นอยู่กับดวงคน
จ้ะเลขก็ออกแปลกๆนำหั่นล่ะช่วงนี้
ซื้อ
สองงวดมานี้เลขออกเบิ้ล
ครับแล้ว ครับ
จ้ะ
ทะเบียน ทะเบียนรถก็ศูนย์แปดแปดทะเบียนไอ้บ้านก็สามแปดแปด
อืม
แล้วก็ไอ้อายุนายกก็สามแปดเลขเฮ็ดได้ก็
จ้ะ
สามแปดหกสามแปด
อืม จ้า ค่ะค่ะคือว่าเลขชนกันว่าเถาะทั้งทะเบียนรถทั้งบ้านเลขที่ทั้งสูตรเนาะ
เลข ครับ ครับ
จ้าโอ้จังใดก็งวดนี้ก็ให้โชคให้หมานเด้อนี่
ครับแล้วก็ เลขฝันป้อมมันก็ตรงกันฝันก็คือในนายกนี่มันก็มาตรงกับเลข
อืม
เนี่ยนะเลขจำมัน
จ้าค่ะ แต่ก็ถ้าแม่นผู้ใดสนใจเพื่อนบ้านก็ตามเบอร์โทรได้เนาะ
ครับแต่เมื่ออันสมองมันไปทั้งเพื่อนบ้านก็เลยใส่มันก็เลย ปล่อยไว้โดนโพดตามหลักก็ให้แต่โดนนั่นละปล่อยเลขแต่โดนแล้วแต่นี้ว่าแต่
อืม จ้า ยากนำเพื่อนบ้านจ้ายากนำเพื่อนบ้านฝั่งโขงพุ่น
ยากตรงกับ ครับ
จ้าคันผู้ใด
ครับ
สนใจก็ตามเบอร์โทรล่ะสาบานาสิตักเบอร์โทรให้คือเก่าเนาะตามนั้นเนาะเซียนเนาะ
ครับสั้นๆครับมีอย่างก็ให้เขาครับผม
จังใดก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขออกระชายดำให้ฟังเด้อพี่น้องในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด วิ่งบนฟันไปที่แปดจ้า จับคู่หกให้หก สาม แปด ศูนย์ แปด สอง และ เก้า หนึ่ง แปด ถ้าเบิ้ลมานะคะถ้ามักเบิ้ลก็คือ สาม สาม เจ็ด เจ็ด แล้วก็ แปด แปด แค่นั้น เพิ่นเน้นให้หก สาม แปด หก สาม แปดให้ตัดเลนเด้อแต่สาบนาบ่ตัดให้คือ หก สาม สาม หก สาม แปด แปด สาม และ หก แปด แปด หก แค่นั้นจ้ะเลขล่างวิ่งไปที่เก้าจ้ะจับคู่ให้คือ สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง และ สาม หก จ้า เน้นให้คือ สี่ เก้า เด้อพี่น้องจ้าสำหรับเลขความฝันเพิ่นฝันเห็นนายกกับองค์ที่จ้ะ กะนี่ละจ้ะแต่บ้านเลขที่เพิ่นกับทะเบียนรถเพิ่นตรงกันเนาะคือ ศูนย์ แปด แปด สาม แปด แปด เนี่ยค่ะมันแปด แปดมันตรงกันจ้ะอายุนายกคือ สามแปด เพิ่นตีอ่าสี่เก้าเด้อความฝันจ้ะผู้ใดอยากติดตามเพิ่นก็ตามเบอร์โทรจ้าโทรหาเพิ่นได้โดยตรง ศูนย์ หก สาม หก ห้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ จ้ะ อ้าวเดี๋ยวจะเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำงวดเก่าเพิ่นหลุดเด้อพี่น้องค่ะ ตามนี้จ้าหลุดถึงเลขแลนเลยพี่น้องปกติเลขแลนเพิ่นจะเดินดีเอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจนำเด้อจ้า พี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ไป สิบหก พฤศจิกา หกเจ็ด ผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆปังๆเนาะค่ะ ก็ให้ถือหวยรวยเงินนำกันสู่คู่สู่คนเงินไหลตรงห้องไหลเข้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
ถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง